หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2567 ครับ วันนี้กับหน้าที่ของนพรัตน์ ภูริผลดำเนินรายการทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์ครับในวันนี้ครับมาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ข่าวแรกของวันนี้เข้าไปที่ภารกิจของสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติงานช่างสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการก่อสร้างถนนลูกรังแนวกันไฟของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจำนวน 5 แนวด้วยกันนะครับระยะทาง 8,520 เมตร ซึ่งเป็นแนวกีดขวางและตรวจการไฟป่าหรือเป็นแนวตั้งรับในการดับไฟป่าป้องกันไม่ไฟลุกลามออกมาจากพื้นที่ที่กำหนดครับซึ่งผลของการปฏิบัติงานแล้วเสร็จ1แนวคิดเป็นร้อยละ 48% ณ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกครับ ไปที่บรรยากาศของการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากลุ่มปตท.ร่วมใจเทศบาลตำบลคลองยางและฝ่ายปกครองของอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับซึ่งทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดกำลังพล 9 นายด้วยกันพร้อมกับยุทโธปกรณ์ประกอบด้วยรถครัวสนาม 1 คันรถสุขาเคลื่อนที่ 1 คันรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก 1 คันและเรือท้องแบนพร้อมกับเครื่องยนต์ 1 ลำนะครับเพื่อเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยครับโดยได้ร่วมกันผลิตอาหารกล่อง 200 กล่องน้ำดื่มตากองบัญชาการกองทัพไทย 200 ขวดเพื่อนำไปแจกจ่ายกับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในครั้งนี้อีกด้วยครับณ วัดคลองยางตำบลคลองยางอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ปิดท้ายกันที่ภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดกำลังพล 6 นายพร้อมกับรถยนต์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย 1 คันรถขุดตักแขนยาว 1 คันรถขุดตักแขนสั้น 1 คันรถยนต์ทุกเทท้าย 2 คันด้วยกันนะครับในการไปขุดลอกหน้าฝายเปิดทางระบายน้ำโดยเป็นการกำจัดเศษขยะและกิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่ไหลมาติดประตูระบายน้ำในพื้นที่ของหมู่ที่ 1 ตำบลลมเก่าเพื่อเตรียมการรับสถานการณ์ภัยพิบัติครับและพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดอุทกภัยอีกทั้งเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอีกด้วยครับณประตูระบายน้ำวัดสระเกตหมู่ที่ 1ตำบลลมเก่าอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับและทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวภารกิจของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในช่วงเวลาของรายการนทพ.พัฒนาครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวภารกิจของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแบบแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา